ด่วนหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบแปด ดับเบิลยู และหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู ก่อตัว เส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำล่าสุด กระทบพื้นที่ไหนบ้าง และจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของเส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวล่าสุด มีสองหย่อม คือหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบแปด ดับเบิลยู และหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู ในขณะนี้ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบแปด ดับเบิลยู กันก่อนนะครับ หย่อม เก้าสิบแปด ดับเบิลยู ในขณะนี้ พิกัดอยู่ที่ละติจูด สี่จุดสี่ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ ในขณะนี้ได้ก่อตัวอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลจีนใต้ทางตอนล่างนะครับ ใกล้กับบริเวณพื้นที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้มีแนวโน้มทิศทางเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือ ก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ชายฝั่งเวียดนาม หลังจากนั้นจะเปลี่ยนทิศทางเป็นเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้ จากทิศทางการเคลื่อนตัวนะครับ คาดว่าจะสลายตัวบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำอีกลูกนะครับ คือหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู ในขณะนี้ เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู ก็อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบแปด ดับเบิลยู นะครับ ทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือเล็กน้อย หลังจากนั้นจะเปลี่ยนทิศทางเป็นเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้เล็กน้อยนะครับ ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ คาดว่าจะไม่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งและจะสลายตัวบริเวณพื้นที่ทะเลเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งได้ แต่ก็จะมาในรูปแบบของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลง เพราะเนื่องจากในช่วงระยะเวลาดังกล่าว จะมีในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลมหนาวเข้ามานะครับ ลมหนาวจะมาทำลายโครงสร้างของในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำ หรือพายุที่จะก่อตัว และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากที่จะกระจายกลุ่มฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามรวมถึงกัมพูชา แต่ก็จะมีบางส่วนของลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดแทรกนำความชื้นเข้ามาบางส่วน เข้าปกคลุมอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่างภาคตะวันออก ดังนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา เน้นมีเมฆเข้ามามากนะครับ อาจจะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาบางพื้นที่ หรือในบางพื้นที่อาจจะมีฝนปานกลางเข้ามาได้นะครับ ซึ่งข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับ จะทำให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบหก ธันวาคม ก็จะมีเมฆเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก อาจจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ จากนั้น ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สี่ มกราคม เป็นช่วงเทศกาลวันหยุดปีใหม่นะครับ อากาศก็จะมีความแปรปรวนเข้ามาอีกครั้ง เนื่องจากอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น และจะมีหมอกเข้ามานะครับ ซึ่งในด้านของอากาศอุ่นขึ้น ก็จะนำฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีสภาพอากาศแปรปรวน ก็ต้องเฝ้าระวังและติดตาม ในด้านของการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนในด้านของลมกระโชกแรงในวันนี้ก็จะมีเข้ามานะครับ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สระบุรี ลพบุรี ปราจีนบุรี นครนายก ชัยภูมิ ลพบุรี สระบุรี เพชรบูรณ์ พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดตาก และกาญจนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด และสระแก้ว ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ ลมไม่ใช่ลมจากลมฝนนะครับ เป็นลมจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลมหนาวที่จะพัดเข้ามาปกคลุม อากาศก็จะหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ในวันนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม จนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ หลังจากนั้น ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไป บริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง ลมหนาวอ่อนลงนะครับ จึงทำให้อากาศอุ่นขึ้นนะครับ และจะเริ่มมีหมอกเข้ามา หลังจากนั้น สองถึงสาม มกราคม บริเวณความอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลาง แผ่ลงมาปกคลุมอีกระลอกนะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว และจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศา โดยจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนเข้ามาร้อยละยี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ